สวัสดี สมาชิกแล้วก็แฟนเพจผู้ติดตามทุกท่านนะครับ มีคนถามกันมา ทั้งเรื่องงานสักเรื่องงาน อาบน้ำมนต์ สะเดาะเคราะห์นะครับแล้วก็เห็นมีข้อความมา ถามเรื่องเสือนั่งทรัพย์นะครับเสือนั่งทรัพย์เสือเฝ้าทรัพย์ของอาจารย์นะครับนี่ แบบนี้นะ อันนี้อาจารย์ปล่อยสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับสี่เก้าเก้านะ ทีนี้หลายคนถามว่า อาจารย์ปลุกเสกเองหรือเปล่าเสือชุดนี้เนี่ยอาจารย์เก็บมาตั้งแต่ปีสี่แปดแล้วนะเนี่ยปีสี่แปดนะตอนนั้นสร้างไว้หลายพันหลายพันตัวนั่นแหละหลายพันตัว ชุดเสือในทองเหลืองแท้นะ พุทธคุณก็เน้นทางด้านเรื่องเก็บทรัพย์อยู่แล้วเพราะชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเสือนั่งทรัพย์ ทรัพย์ที่มันเข้ามาหาเราเนี่ยเสือเสือก็จะเฝ้าไว้ให้นะครับ ตามความเชื่อนะความเชื่อนะทีนี้มาดูว่าใครเป็นคนปลุกเสกเสือชุดนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะอ่าทีนี้มา เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใครเป็นคนปลุกเสกเสือชุดนี้อันนี้เป็นรูปบุรพาจารย์ ของเจ้าของตำราที่อาจารย์เรียนกับเขามานะครับเนี่ยมีหลวงปู่กอม หลวงพ่อมี นะครับก็ดูดูคร่าวๆไว้ แล้วก็นี่เป็นผู้ที่ถ่ายทอดวิชาให้อาจารย์มาก็คืออาจารย์แว่นนะครับหรืออาจารย์เจือนั่นแหละ อาจารย์เจียวอาจารย์เจือทีนี้ เอามาดูเมื่อปีสี่แปดเนี่ย อาจารย์ได้มีโอกาสนะมีโอกาสเดี๋ยวอาจารย์จะซูมให้ดูก่อนนี่นะครับอ่า เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ชุดนี้นะชุดนี้เป็นเสือของอาจารย์นะเนี่ยเนี่ยแล้วก็ในถังอีกนะในถังก็จะมีพวกมวลสารที่อาจารย์เอาไว้ใส่น้ำหมึกนะครับน้ำหมึกเวลาสัก อ่านี่นี่อันนี้เห็นรูปร่างก็ไม่ต้องบอกแล้วมั้งว่าใครนะหลวงพ่อเอียดนะหลวงพ่อละเอียด อ่ามาดูก่อนนี่ นี่นะครับวัตถุมงคลนี่นะนี่เสือชุดบนของอาจารย์นี่นะนี่ ทีนี้อ่าหลวงพ่อรวยนี่สมัยเมื่อปีสี่แปดนะ สองห้าสี่แปดนะครับทันนะ อ่าเอามาหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมบางบานนี่ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับอ่าเพราะว่ารุ่นหลังๆนี่ไม่ต้องไปกล่าวถึงพุทธคุณท่านอยู่แล้ว เกจิชุดนี้สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ปุ๊บอ่ามาหลวงปู่ทิมนี่นะครับเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์โมเห็นไหมนี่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  นี่นี่นะครับเสือชุดที่เป็นเสือทองเหลืองของอาจารย์นี่นะนี่นี่ ต่อมา อ่า นี่ คนดังอยุธยานี่ หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับ ขาดเลยไม่ได้นี่อ่าหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วเสนา นี่นะครับ แล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดพระอุปชาของอาจารย์นี่ครับ หลวงพ่อมีวัดมุงขัน ก็ร่วมปลุกเสกให้ด้วยนี่นะครับ นี่นี่ชุดบน แล้วก็ในลังนี่อีกเป็นพันๆตัวนะครับ ไม่ใช่น้อยๆรุ่นนั้นได้มีโอกาส ติดตามหลวงพ่อก็ มีโอกาสได้นำวัตถุมงคลที่ตัวเองชอบแล้วก็ จัดเตรียมไว้นะครับ นี่ก็เอามาให้ดูนะครับ จะได้ว่า คือใครที่บูชาต่อจากอาจารย์ไปไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องพุทธคุณ ไม่ต้องพูดถึงถ้าได้ได้ยินชื่อของหกหลวงพ่อนี้ไปนะครับ มีหลวงพ่อเพี้ยนก็มีนะ แต่หลวงพ่อเพี้ยนนี่เป็นปีหลังปีน่าจะปีปีห้าศูนย์แล้วมั้ง อ่าเป็นชุดกำไรนั่นแหละกำไรเงินกำไรทองกำไร อ่ามั่งมีค้าขายกำไรที่ผมร่วมเอาไปร่วมให้หลวงพ่อเพี้ยนท่านปลุกเสกด้วยนะครับ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะค้นรูปให้ดูว่ารูปไม่รู้ว่าเก็บไว้ในกุไหนมั่งนะครับ อันนี้ผมเป็นรูปที่ติดไว้ประจำสำนักนะครับ แล้วก็มีอยู่ข้างบนบ้านอีกก็หลายรูปยังไม่ได้รื้อลงมาติดนะครับ ก็โอเคสำหรับท่านที่บูชาวัตถุมงคลชุดเสือนั่งทรัพย์นี่ไปนะครับนี่ ใครเอาไปเข้ากรอบก็เอาไปใส่เมื่อก่อนผมก็มีกรอบเข้าให้ตอนนี้กรอบมันหมดแล้วก็เลยไม่ได้ใส่ไว้ให้นะครับ ก็ใครที่บูชาไปไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะเก๊ตาม แถวท่าพระท่าอะไรพวกนี้ไม่ ไม่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ออกจากสำนักโดยตรงนะครับ ก็ได้บารมีของหลวงปู่ทั้ง หกหลวงปู่นี่ช่วย อธิษฐานจิตแล้วก็ปลุกเสกให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะเก๊กระทั่งมวลสารน้ำหมึกเอ่ยมวลสารผงว่านร้อยแปดอาจารย์ก็ปลุกเสกให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่รับไปบูชาต่อก็ขอให้ ภาวนาจิตถึงบรมครูครูบาอาจารย์หลวงพ่อรวยหลวงพ่อละเอียด หลวงปู่ทิมหลวงพ่อพูนหลวงพ่อเพิ่มแล้วก็หลวงพ่อมีนะครับ เวลา จะ อธิษฐานวัตถุมงคลที่ ท่านนำไปใช้นะครับ ก็ขอให้มั่งมีเงินทองให้ร่ำรวยขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวัสดีเพียงสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ